รอบแรง รอบเต่าไปทางใหญ่ทางพุ่น ยำไปไหม ติดเขียว รอบเช้าไปเฮ็ดทางพุ่น รอบแรงมาสิว่าในผักซี่บัดนี้ คนไว้ตั้งมื้อเช้านี่แล้วเด้ เดี๋ยวก็สิมาเคลียร์อีกหน่อยละวัน ซี่หอมกับซี่ลาววานไว้ ว่านใส่ดินไม่ค่อยเกิดดีไหมมันกินนี่นะ เอาข้าไปยังอีก ความควรได้ดิเดี๋ยวนี้ เม็ดตั้งมื้อเช้านี่ไม่เฮ็ดเวียกไหม ถ้ามันยังบ่แล้วอยู่ มันก็สิมาเฮ็ดหม้องปลูกผักต้น เพื่อสิแปลในผักพร้อมเด้เห็นบ่คำพอดีติ บ่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่มาคำเร็วๆ หน้าหนาวคำเร็วอีหลีเดี๋ยวนี้เริ่มค่ำบ่เด้ เหมือนเร็ว เช้าก็ก้นนี่ล่ะ คนโยงใส่แดดนี่ล่ะ เริ่มแรงมากก็สิมาวาน วานในผัก เอาดินออกอีกเด้บ่เอาหลายเพราะว่ากาใส่ฝุ่นใส่หยังนำ วานในผักซี่หอมนำ เอาผักซี่ลาวนะ ดินออกมาซ่อน ดินเต็มแล้วแล้วข้างหดน้ำมันติด โอ้ทำไมเราก็เต็มแล้ว อันนึงซี่หอม อันนี้สีใส่ซี่หอม สีใส่ซี่ลาว นี่ก็ดินหลายคนนี่ ดินเอาอยู่ก็ เอาไปเทใส่กระหล่ำหมดบ้างอยู่ในนี่ มันหลายไหม ซอกก็ยุ่งเลยได้ยกอยู่เลย โอ้ใส่กระปุเลย ออกไปเล็กน้อยกัน ดินมันหลายหลาย เอาออกกัน นี่สิวานในศิลา เอาดินเอาไปใส่กระหล่ำ ว่าเฮ็ดแปลงกระหล่ำเลยพูดเด้ โอ้ยเฮียก็ได้ บ่ให้ดินหลายค่ะดอก หลายหลายก็ ไปทาดอก แก่นนี่ตัวนี้มึงนี่ โอ้ คนอยู่มาเช้านี่ ว่ามันคนคักแล้วโอ้ไปเอาเสียมมักเสาะอีกกัน แต่ดินมันแตกๆมันเขาสิงาม แต่แต่แต่ในกองนี่ได้อยู่ กองนี้ได้ดินพอดีอยู่ ดินนวลพอดีอยู่ แต่มองนี้บ่ได้ละ นี่มืออื่นเขาสิบ้านดอก ค่ำเหลือข้าวเดียว หมดยังไม่ได้แล้วได้เลยนี่ วันนี้สิริวานตั้งในผักซี่ลาวนี่แหละพ่อแล้วไปผักซี่หอม พ่อแล้วค่ำแล้ว หดสวนมันสิหดบ่แล้วอันแล้ว หดหลายนี่ สาเหตุว่ามันสิบ่แล้วปีนี้สิหอมเกิดยากยาก ทุกปีเกิดว่าซั่น เกิดจากสาเหตุหยังปีนี้เกิดยากคักอีหลี คนแปรผักเฮ็ดอันก็ได้อันนี้แหละจะแปรผัก เลยมันดินพุๆนี่แหละ เลยมันดินเนียนๆบ่แปรดอก จะน้อยกัน หอมบะ ฝุ่นมาใส่กับหดน้ำ ทุกมื้อนี่มันคำเร็ว ไปทางหญ้าอยู่พุ่นละ ทางไปทางมากอะ ไปเฮ็ดมากก็ลืมข้าวอะ คำมานี่ก็คำ นี่มาเปมานี่พัก เดี๋ยวเอาฝุ่นมาโปะกัน นี่ก็ไปฝุ่นมาโปะกันพอสิหดน้ำ ค่ะขอบคุณนะคะ